มาพูดคุยกันนะครับในเกมวันนี้นะฮะของทางไดมอนด์ฟู้ดในเกมนัดที่สองนะครับเมื่อวานเนี่ยไดมอนด์ฟู้ดเจอกับคู่แข่งอย่างกิซ่าสเตทนะครับจากอุซเบกิสถานก็ถือว่าไม่ใช่งานหนักมากสำหรับเรานะครับทางพี่แขกเองก็สลับสับเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับหมุนเวียนผู้เล่นลงสนามไปก็แต่ละคนก็ทำผลงานได้ดีนะครับแล้วก็ชนะไปสามต่อศูนย์เซตนะครับเมื่อวานนี้ที่เจอกับทีมอุซเบย์นะส่วนวันนี้เนี่ยเป็นเกมนัดที่สองนะฮะของทางไดมอนด์ฟู้ดถือว่าเจองานหนักแต่เราโชคดีตรงที่ว่าเราได้เห็นฟอร์มของคู่แข่งอย่างกัวนิชไปแล้วแล้วก็กัวนิชเมื่อวานเนี่ยลงสนามเจอกับอัลไทแล้วเขาเจอกับอัลไทแพ้อัลไทไป สามหนึ่ง โดยที่เกมในเซตที่สองที่ทางกัวนิชเขาชนะอัลไทมาก็ถือว่าเป็นเซตที่เขาเล่นได้ดีบวกกับเซตนั้นเนี่ยผมมองว่าทางอัลไทเหมือนจะฟอร์มหลุดกันไปหน่อยอาจจะดูจากสกอร์โดยรวมดูจากฟอร์มการเล่นโดยรวมผมว่ามันเป็นทีมที่น่ากลัวนะโดยเฉพาะยิ่งผู้เล่นเบอร์เจ็ดเนี่ยที่เป็นกัปตันทีมของเขาอ่ะที่เป็นตัวตีอ่ะตีดีมากนะครับเมื่อวานนี้ตบทำแต้มสูงสุดเลยนะในเกมที่เจอกับทางอัลไทนะทีนี้หกคนแรกที่ทางโค้ชแขกส่งลงสนามในวันนี้นะครับก็ยังไม่มีพี่นุชเหมือนเดิมนะครับตัวเซตก็เลยใช้กุลภานะครับลงสนามก่อนนะครับหัวเสาสองคนนะครับยังคงใช้ตัวหลักก็คือศศิภาพรจันทวิสูตรนะครับจับคู่กับกาญจนาขุไทยสงฆ์ขณะที่ตำแหน่งบีหลังนะครับเมื่อวานนี้เอาลีอันซิมอนมายืนนะครับวันนี้พี่แขกก็ใช้โมเมซึ่งเป็นตำแหน่งถนัดของน้องอยู่แล้วนะครับให้โมเมได้ลงสนามบอลสั้นนะครับเมื่อวานนี้ใช้คาริน่าคู่กับศศิวิมลวันนี้ก็ศศิวิมลได้ลงสนามเหมือนเดิมนะครับบวกกับทางด้านของแก้วกัลยาที่ได้ลงสนามแทนทางด้านของคารีน่านะครับแล้วก็ลิเบโร่สองคนเนี่ยก็จะเป็นพี่อ้อมที่กำพรแล้วก็น้องนุ้ยนะฮะอุไรรัตน์ที่สลับกันเล่นนะครับส่วนทางฝั่งของกัวนิชเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าหกคนแรกของเขาเนี่ยเป็นหกคนแรกที่แบบว่า เอ่อเล่นดีมากนะครับแต่ละคนนะ มีหลักๆเลยก็จะมีตัวเซตเบอร์สิบสี่นะครับซีโรเวตซึ่งเป็นคนเซอร์เบียนะครับแล้วก็เบอร์ห้านะครับอารีนาเดนิโซวาเนี่ยเป็นผู้เล่นจากยูเครนนะเบอร์ห้าเมื่อวานเนี่ยอาจจะฟอร์ม ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าเบอร์เจ็ดนะครับแต่เบอร์เบอร์เจ็ดเมื่อวานนี้โหดมากแต่วันนี้กลายเป็นว่าเบอร์ห้านะเดนิโซวานี่ตีดีจริงๆนะครับตัวผู้เล่นต่างชาติของของเขาอ่ะเป็นผู้เล่นที่ค่อนข้างมีมาตรฐานค่อนข้างสูงแล้วก็คุณภาพเกมค่อนข้างค่อนข้างดีมากนะครับผม เกมในเซตที่หนึ่งเนี่ยนะไดมอนด์ฟู้ดออกตัวได้ค่อนข้างดีนะครับคือต้นเกมเนี่ยเหมือนกับว่าทางคู่แข่งยังตั้งตัวไม่ติด แล้วก็ไดมอนด์ฟู้ดฉวยโอกาสได้ดีจังหวะเกมที่ที่ทำได้ดีขึ้นนำไปก่อนหกต่อสองนะครับแล้วก็เขาก็เลยต้องต้องขอเวลานอกเหมือนพอขอเวลานอกกลับไปปุ๊บทีเนี้ยโอ้กลายเป็นว่าไปมันจุดติดพอดีแต่ว่ากลับมาเล่นได้อีกทีนึงไดมอนด์ฟู้ดก็ยังขึ้นนำในช่วงเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่หนึ่งนะช่วงต้นเกมแปดต่อหกผมมองว่าเกมของของไดมอนด์ฟู้ดเนี่ยมันก็ยังต้นต้นเกมมันยังดูได้อะไรได้ไม่เยอะนะครับแต่พอเล่นไปเล่นมาสักพักนึงเนี่ยไดมอนด์ฟู้ดเริ่มที่จะฉีกแต้มหนีออกไปเรื่อยๆนะฮะประสิทธิภาพในเกมรุกของทีมในช่วงต้นก็ยังทำได้ดีรวมไปถึงคู่แข่งเองยังบุกได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับเกมรุกของเขายังยังตื้อๆตันๆกันอยู่นะครับจนกระทั่งนำไปสิบ สิบสองต่อเจ็ดแล้วเขาก็ขอเวลานอกอีกทีหนึ่งนะฮะหลังจากนั้นนะครับโอ้โหจะบอกว่าเป็นเกมที่ เหนื่อยสำหรับทางไดมอนด์ฟู้ดเหมือนกันเริ่มที่จะเห็นข้อผิดพลาดของทีมมากขึ้นนะครับทั้งในเรื่องของเกมรับทั้งในเรื่องประสิทธิภาพในเกมรุกไดมอนด์ฟู้ดเริ่มที่จะมีข้อผิดพลาดมากขึ้นบวกกับคู่แข่งเริ่มที่จะตั้งตัวได้อ่ะเกมรุกเขาเริ่มตีเข้ามือมากขึ้นเขาเริ่มที่จะมีเกมรับที่เหนียวมากขึ้นนะครับทำให้เกมมันเริ่มมันเริ่มอึดอัด จริงๆในเซตแรกเนี่ยผมผมยังหวั่นใจว่าจะจะหลุดไปหรือเปล่าแต่ยังโชคดีที่ว่าท้ายเกมอ่ะเขามาพลาดสองลูกคือมาพลาดตีโดนบล็อกลูกหนึ่งใช่ไหมแล้วก็มีพลาดตีเสียไปอีก สองแต้มนะฮะก็เลยแพ้ไปยี่สิบห้าต่อยี่สิบสองนะครับไดมอนด์ฟู้ดเลยชนะไปก่อนในเซตแรกถือว่า ช่วงท้ายเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่แบบเออมามาได้จังหวะพอดีนะครับเซตแรกชนะไปก่อนยี่สิบห้าต่อยี่สิบสองก็ถือว่าเบาใจได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ทีนี้พอเข้าสู่เกมในเซตที่สองเนี่ยโค้ชแขกก็เหมือนกับว่ายังยังให้โอกาสผู้เล่นในเซตแรกที่ชนะมาก่อนนะฮะแต่กลายเป็นว่าพอในเซตที่สองเนี่ย คู่แข่งเริ่มที่จะทำได้ดีมากขึ้นนะครับ แต่ในช่วงเวลานอกทางอีกครั้งที่หนึ่งเป็นต้นมาเนี่ยเกมรุกของทางกัวนิชโอ้โหมันมันโหดร้ายเหลือเกินมันดีเหลือเกินรวมไปถึงเกมเสิร์ฟของเขาก็ทำได้ดีเหมือนกันนะครับทำให้ไดมอนด์ฟู้ดตั้งตัวไม่ได้นะครับหลายๆช่วงหลายๆจังหวะนะครับพี่แขกก็พยายามเปลี่ยนตัวผู้เล่นคนโน้นคนนี้ลงมาสลับสับเปลี่ยนลงมาเปลี่ยนนุกนิกลงมาบ้างนะครับลงมาเซตแทนเปลี่ยนลีอันลงมาแทนโมเมบ้างนะครับเปลี่ยนโทเม่ลงมาแทนออมบ้างนะฮะก็กลายเป็นว่าเกมในเซตที่สองเนี่ยทางไดมอนด์ฟู้ด โอ้โหเป็นรองเยอะมากนะครับผมก็เซตนี้พอมันห่างเยอะๆก็เหมือนกับช่วงท้ายก็ไล่ไม่ทันแล้วนะครับทางกัวนิชก็ชนะไปยี่สิบห้าต่อสิบสามคะแนนเซตนี้ค่อนข้างขาดเลยเกมเกมไปรองเยอะมากนะครับหลุดก็เยอะนะฮะในช่วงเซตที่สองพอเข้าสู่ช่วงเซตที่สามเนี่ยมีการปรับเกมใหม่นะครับผมมีคาริน่าลงมาเซตสามแล้วลงมาแทนศศิวิมลมีนุกนิกลงมานะฮะณัฐนิชาลงมาเซตแทนกุลภาต้นเกมยังสูสีนะยังของสองทีมก็บิดเบียดกันอยู่แต่ยิ่งผมว่าตั้งแต่เซตที่สองเป็นต้นมาเราจะเริ่มเห็นแล้วว่าเกมรับของกัวนิชมันมันเหนียวมากขึ้นนะฮะเขา เอ่อไดมอนด์ฟู้ดนี่ทำเกมบุกดีๆเหน่งๆได้หลายลูกนะแต่ว่าก็ไม่พลาดเองเขาก็เก็บได้นะครับคือกว่าจะได้แต้มกับเขามามันก็เหนื่อยเหมือนกัน แล้วเป็นเป็นเกมที่ที่ที่ยากเหมือนกันสำหรับทางไดมอนด์ฟู้ดนะครับแล้วก็เซตที่สองเนี่ยเขาขึ้นนำไป ยี่สิบสี่ ยี่สิบสองด้วยนะครับแล้วก็ช่วงท้ายๆเนี่ยจริงๆเขานำไป ยี่สิบสอง สิบแปด ด้วยซ้ำนะฮะแต่ว่าไดมอนด์ฟู้ดตามมายี่สิบสี่เท่านะครับแล้วก็ลูกลูกเสิร์ฟของโมเมเอสช่วงท้ายด้วยนะฮะเซตที่สามเนี่ย ก็พอตีเสมอได้กลายเป็นว่าเราไปเสียเปรียบตรงที่ ไม่ได้เป็นฝ่ายขึ้นนำเลยนะครับเป็นฝ่ายตามหลังอยู่ตลอดกลายเป็นว่าน่าเสียดายตรงที่ช่วงช่วงแต้มเดียวเราไม่มีโอกาสได้ขึ้น set point เลย นะฮะแล้วก็สุดท้ายก็เป็นลูกที่ของเราไดมอนด์ฟู้ดนี่ตีออกไปเองนะลูกก็เสียไปเอง challenge block touch ก็ไม่ไม่โดนมือนะฮะก็แพ้ไปนะครับยี่สิบเก้า ยี่สิบเจ็ด สองอ่าโดนนำไปสองต่อหนึ่งเซต นี้คือพอพอโดนนำสองหนึ่งผมมองว่าโอกาสที่จะกลับมาค่อนข้างยากแล้วเพียงแต่ว่าในระหว่างเกมของเซตที่สี่เนี่ยเกมมันก็ไม่ได้ห่างกันมากแล้วต้นเกมไดมอนด์ฟู้ดก็ออกตัวได้ดีด้วยอาจจะการออกตัวได้ดีกลายเป็นว่าไม่สามารถที่จะรักษาช่องว่างคะแนนได้ได้ดีมากเท่าไหร่แล้วก็ไปหลุดกันเองในช่วงกลางๆเกมนะฮะสุดท้ายเนี่ย ก็เป็นทางกัวนิชที่ พลิกแต้มกลับมานำได้ในช่วงท้ายอีกครั้ง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสอง คือช่วงท้ายเขาได้เปรียบเราตลอดเลยเหมือนจะไปหลุดในช่วงกลางๆเกมแล้วก็ไปโดน นำในช่วงท้ายแต่ก็ยังกลับมาได้อยู่ดีตีเสมอแล้วก็เซตเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นนำได้ด้วยซ้ำไปนะครับนำ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ด้วยนะฮะแล้วก็นำ ยี่สิบหก ยี่สิบห้า นะแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยเป็นฝ่ายเขาที่ตามกลับมาเป็นฝ่ายนำได้ตลอดเลยจนกระทั่งช่วงท้ายเกมก็ ตีไปติดบล็อกนะฮะเออเป็นบล็อกแล้วลงนะลูกสุดท้ายนะก็ น่าเสียดายไปนะครับที่ทาง ไดมอนด์ฟู้ดแพ้ไปนะครับ ยี่สิบเก้าต่อสามสิบเอ็ด ในเซตที่สี่ นะครับก็ก็ต้องยอมรับนะฮะว่าคู่แข่งเองก็เกมรุกดีมากนะครับบอลมีจังหวะบอลไหลหลังของผู้เล่นเขาตัวสั้นอ่ะจำเบอร์ไม่ได้แล้วถ้าแบบไหลหลังมันจะไหลไหลยาวไปสุด โค้งอ่ะไหลยาวไปสุดสุดสขาแล้วตีคมตลอดเลยก็จะตีฉีกตีตรงลงลูกๆเลย เบอร์ห้าเขาก็แบบตีดีมากเบอร์เจ็ดด้วยนะครับกลายเป็นว่าตัวรุกเขาทั้งสองคนน่ะประสิทธิภาพค่อนข้างดีผิดกับไดมอนด์ฟู้ดวันนี้ เกมรุกอ่ะจะหนักไปที่โมเมซะเยอะนะครับพอพอโมเมตีไม่ได้ คนอื่นก็ก็ไม่สามารถที่จะทำแต้มช่วยทางโมเมได้เยอะนะครับวันนี้ก็เลยทำให้โมเมกลายเป็นแบบว่าตัวออกสกอร์หลักของทีมที่ ที่ค่อนข้าง มาคนเดียวนะครับมาคนเดียวผิดกับของเขานะที่ตัวสั้นเขาก็ดีโค้งสองคนเขาก็มานะครับนะฮะ เอ่อนัดนี้เลยทำให้ไดมอนด์ฟู้ดแพ้ไปนะครับหนึ่งต่อสามเซตสถิติหลังเกมนะของไดมอนด์ฟู้ดที่รุกได้สี่สิบแปดแต้มของเขาในรุกได้หกสิบสามนะบล็อกเนี่ยเขาบล็อกได้สิบห้านะครับไดมอนด์ฟู้ดบล็อกได้สิบเอ็ดบอลเสิร์ฟด้วยนะครับบอลเสิร์ฟของเขาเนี่ยเขาเสิร์ฟ ace ไปเจ็ดลูกอันนี้เป็นจุดอีกหนึ่งจุดเด่นของเขานะที่เขาเสิร์ฟดีเหมือนกันนะครับผมของไดมอนด์ฟู้ดที่เสิร์ฟ ace ไปสองมาจากโมเมทั้งสองลูกเลยนะฮะเสิร์ฟ ace นะฮะ error เนี่ยเขาเสียเองเยอะนะเขาเสียเองไปสามสิบสามของเรานี่เสียเองไปยี่สิบสองนะฮะ แต่ว่าผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุดของเกมนั้นนี้ก็เป็นเบอร์ห้านะครับเดดิโซวาทำไปสามสิบแต้มตบไปยี่สิบห้าบล็อกไปสองแล้วก็เสิร์ฟ ace ไปสามลูกส่วนโมเมเนี่ยทำไปยี่สิบห้าแต้มนะครับตบไปยี่สิบสองบล็อกไปหนึ่งแล้วก็เสิร์ฟ ace ไปสองนะครับอันดับสามนี่เป็นเบอร์เจ็ดนะฮะกัปตันทีมของเขานะครับอาโดชิน่ายี่สิบเอ็ดแต้มตบไปสิบเก้าแล้วก็บล็อกไปสองอันดับสี่ก็ยังเป็นของเขาอยู่นะเบลเชนโกเบอร์สิบเจ็ดนะครับ ก็ตบไปสิบสองคะแนนนะครับ ก็ถือว่ายังได้เยอะของเราเนี่ยออมเนี่ยหัวเสานะครับทำไปได้สิบแต้มนะเกมแบบนี้คือจะบอกว่า เกมรุกของคู่แข่งอ่ะทำได้ดี มากกว่าพอสมควรเลยนะครับทำให้เกมของเขาเนี่ยมันมันค่อนข้างดีกว่ามีตัวออกสกอร์ได้เยอะกว่านะครับเขาก็เลยเป็นผู้ชนะไปนะครับตัวต่างชาติของเราเมื่อวานเนี่ยลีอันลงมาแล้วเล่นได้ดีนะเอ่อก็ส่วนหนึ่งผมมองว่าตำแหน่งของเขาอะมันมัน มันมันทับกันกับโมเมอ่ะเขาก็เลยเหมือนกับว่าลงมาแล้วก็อาจจะยังไม่ได้โชว์ฟอร์มได้อย่างเต็มที่นะครับผมก็ก็ต้องเลือกอ่ะพี่แขกก็ต้องเลือกว่าจะจะใช้ตรงไหนแต่อย่างในไทยลีกเนี่ยเขาไปเล่นบอลสั้นเนาะซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการการปรับแผนวางหมากของโค้ชเขาเขาเขาวางยังไงแต่ว่าอ่ะพอมันแพ้ไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับก็ลุ้นกันต่อในเกมนัดต่อไปแล้วกันนะครับทีนี้พูดถึงสถานการณ์ในการลุ้นเข้ารอบกันหน่อยนะครับผมคืออย่างที่บอกไปนะว่าเกมรายการนี้เขาจะคัดเอาอันดับหนึ่งอันดับสองใช่ไหมเข้าไปชิงชนะเลิศคือสถานการณ์ตอนนี้ไดมอนด์ฟู้ดเองแม้ว่าจะแพ้ไปเกมหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเรามอง มองในมุมบวกนะครับผมมันก็ยังไม่ได้แบบว่าปิดโอกาสในการลุ้นเข้าชิงมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดชนะที่เหลือเนี่ยไอเกมอีกสามเกมที่เหลือเนี่ยยังไงเข้าชิงอยู่แล้วนะครับถ้าชนะหมดนะเพียงแต่ว่ามันจะไปหนักหน่อยในเกมนัดสุดท้ายที่ต้องเจอกับอัลไทเจ้าภาพนะครับเป็นแชมป์เก่าด้วยนะแล้วก็เขาชนะกัวนิชมาด้วยนะครับรวมไปถึงผมว่าเกมหน้าก็หนักเจอกับอิหร่านเนี่ยด้วย คุณภาพของของเขาเนี่ยโอเคช่วงหลังเขาเขาเริ่มที่พัฒนาทีมขึ้นมาได้ดีมากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าฟอร์มการเล่นของเราเล่นได้ดีนะฮะ เหมือนกับในเกมนัดแรกเหมือนกับในเกมช่วงช่วงเซตที่หนึ่งเนี่ยผมว่าเราก็น่าจะเก็บอิหร่านได้นะคือถ้าชนะสามเกมรวดเนี่ย เข้าชิงอยู่แล้วเข้าชิงแน่นอนนะครับส่วนชิงกับใครนี่ค่อยว่ากันอีกที นะครับก็ต้องลุ้นกันนะครับเอาใจช่วยกันเยอะๆหน่อยทั้งในเกมนัดต่อไปเจออิหร่านวันพรุ่งนี้เจอกับบริเซนในเวลา สิบสองนาฬิกาเหมือนเดิมนะครับสำหรับทางด้านของ Diamond Food นะก็ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อแล้วกัน นะครับ